ช่วงนี้เป็นหน้ามะม่วงค่ะ ตอนนี้มะม่วงก็เริ่มสุกเยอะแล้วนะคะ เสียดายมากๆเลยอดไม่ได้เก็บมะม่วงสุกมาแปรรูปนะคะ จะทำมะม่วงกันค่ะทุกคน นี่เป็นมะม่วงแรกที่สวนแม่เมย์นะคะ สวนบ้านแม่เนี่ยมะม่วงสุกร่วงเยอะมากเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยอดใจไม่ได้ไปเก็บมานะคะ เดี๋ยวจะมากวนกันหน่อยค่ะ จริงๆไม่อยากกวนนะเจ้าตัวเล็กก็กำลังซนด้วยไม่มีเวลาทำแต่ก็อดไม่ได้อะขอทำสักหม้อหนึ่งนี่ค่ะได้มาก็กวนกันหน่อยละค่ะ ก็กะว่าจะกวนแค่ สามสิบ นาทีนะคะปาไปชั่วโมงหนึ่งนี่จะกวนไว้ตอนเย็นนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็เอาไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่ามะม่วงที่กวนสุกแล้วจะไม่เสียนะ แต่ถ้าเราไม่กวนเอาไว้เรากลัวจะมีกลิ่นนะคะ เกิดการบูดอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะ แต่ถ้ากวนไว้แล้วก็สามารถข้ามคืนได้เลย พอเช้ามานะคะ ก็จะได้เตรียมตากแบบนี้ละค่ะ ก็จะง่ายหน่อยค่ะ ได้ตากแต่เช้า ตอนทำมะม่วงกวนนะคะ ก็อดคิดถึงยายไม่ได้เพราะตอนเด็กๆยายจะทำมะม่วงกวนตลอดเลยเชื่อไหมว่ามะม่วงยังไม่ทันได้จะแห้งดีนะคะแค่ขอบแห้งๆมาเนี่ยเมย์ก็ไปลอกกินตามแล้วคิดถึงตอนเด็กเนาะเมื่อก่อนก็ไม่ได้วิ่งซื้อขนมกินเหมือนเด็กทุกวันนี้นะมีมะม่วงมีผลไม้ตามฤดูกาลก็จะกินของแบบนี้แหละค่ะให้มันเป็นความทรงจำที่ดีนะว่าตอนที่เราอยู่กับในครอบครัวเนี่ยก็ happy ค่ะไม่ไม่หรูหราไม่มีอะไรมากนะแต่มันคือความสุขมันคือความทรงจำดีๆ